คุณวาดรวีล่ะคะคุณวาดรวีในฐานะนักเขียนแล้วก็เป็นคนที่เสียสละเรียกว่าแทบไม่ได้เขียนหนังสือเลยนะคะออกเดินสายพูดให้กับคอรคหนึ่งหนึ่งสองตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะคุณวาดรวีเจอประสบการณ์อะไรบ้างคะเชิญค่ะ
ครับ ที่ จังหวัดแรกที่ผมไป ทางภาคอีสานนะฮะส่วนใหญ่ผมจะไปภาคอีสานก็คือขอนแก่นนะฮะขอนแก่นซึ่งก็ ผู้ผู้จัดก็คือพี่เบิ้มนะผมจำชื่อจริงแกไม่ได้พี่เบิ้มก็คือเครือข่ายพวกเราแล้วก็ นักศึกษามขนะฮะซุ้มเกี่ยวดาวนะฮะไปไปครั้งแรกเนี่ยเอ่อก็มี ก่อนที่คอรกจะไปถึงเนี่ย คืองานที่ขอนแก่นเนี่ยจะเป็นงานแรกนะฮะ ก็ถ้าจำได้เนี่ยตอนนั้นก็จะมีข่าวพันธมิตรขอนแก่นเนี่ยเผาเผาหุ่นนะฮะเผาหุ่นก่อนนะฮะสองสามวันนะฮะก็ จาก จากเหตุการณ์เผาเนี่ยก็ก็ทำให้เอ่อ มีมี ความหวาดระแวงว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆแต่ว่าเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรก็อภิปรายจบด้วยดีนะฮะที่ขอนแก่นแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ ตระเวนนะฮะในรอบสองเนี่ยตระเวนตระเวนเนี่ยตระเวนค่อนข้างต่อเนื่องหลายจังหวัดนะฮะใช้เวลาประมาณสิบกว่าวันนะครับ ก็นอกจากขอนแก่นเนี่ยนะฮะคราวนี้ก็ไปได้ไปที่มุกดาหารและกาฬสินธุ์นะฮะ เอ่อที่ มุกดาหารนี่จะพิเศษหน่อยนะครับที่มุกดาหารคุณคุณสลายุทธตั้งประเสริฐเนี่ยเป็นคนพาไปนะสลายุทธประชาไทย เนื่องจากเป็นบ้านของเขาแต่ว่าที่พิเศษก็คือเป็นโครงการในพระราชดำรินะฮะเป็นพื้นที่โครงการในพระราชดำริก็ได้ไปรณรงค์นะฮะในพื้นที่ในโครงการพระราชดำริก็พบว่าก็มีคนลงชื่อนะฮะมีคนลงชื่อหลังจากรณรงค์เสร็จนะฮะแต่ว่าก็ก็อาจจะน้อยกว่าที่อื่นนะฮะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็ได้ไปกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็อุบลเนี่ยอุบลเนี่ยจะเป็นงานใหญ่ที่สุดนะฮะจัดในมหาวิทยาลัยอุบลแล้วก็จะมีคนเยอะที่สุด ก็ได้ อาจารย์คณาจารย์นะฮะของมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยเป็นเป็นผู้จัดนะฮะเป็นผู้จัดนะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทีนะฮะอาจารย์สนอแล้วก็อาจารย์พลึกนะฮะแล้วก็อีกหลายท่านซึ่งอาจจะเอ่ยนามไม่ครบทีนี้ที่ที่อุบลเนี่ย เอ่อมี มีคำถามที่น่าสนใจอะนะฮะที่ที่ที่หลังจาก อภิปรายเสร็จ ที่อุบลเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรก็อยู่นะครับผมผมได้ไปกับอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย มีมี มีคำถามอยู่สามอันเนี่ยที่ผมจำได้นะฮะแล้วก็จะเอามาตั้งประเด็นเพื่อคุยในรอบต่อไปนะฮะ ก็มีคำคำถามแรกเนี่ยส่งขึ้นมานะเขียนในกระดาษเนี่ย ถามถามว่าอันนี้ผมผมเข้าใจว่าเขาถามถามด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะถามว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยสามารถที่จะมาจากการเลือกตั้งได้ไหม นะ อันนี้นี่เข้าใจว่าคนถามเนี่ยคือถามด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็อยากรู้จริงๆว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้พระมหากษัตริย์มาจากการเลือกตั้งนะฮะ แล้วก็อีกคำถามนะคำถามที่สองเนี่ย คือ เวลามีการอันนี้คือที่เขาเขียนถามมานะเวลามีการรัฐประหารแล้วเนี่ยนะฮะ พระมหากษัตริย์จะไม่รับรองได้ไหม นะฮะอันนี้เป็นเป็นคำถามที่สองที่ส่งขึ้นมานะฮะ แล้วก็คำถามที่สามนะฮะ เขาถามว่า เมื่อมีการรัฐประหารเกิดขึ้นนะฮะเมื่อมีการรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ย แปลว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนกำลังถูกละเมิดใช่ไหมนะฮะอันนี้คือคือสามคำถามที่ผมจำได้คือคือคือคำถามอื่นๆผมก็จะลืมไปหมดแล้วแต่มีสามอันนี้ที่ผมยังจำได้อยู่นะฮะ ก็ก็จะทำให้เห็นประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่จะคุยในรอบต่อไปนะฮะ ครับเชิญอาจารย์เวียงรัตน์นะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวารวี คุณวารวีก็ทำงานหนักนะคะเรียกว่าอยู่ในรถกระบะตะวันตะลอนไปในตลอดภาคอีสานนะคะอยู่สิบกว่าวันเต็มๆนะคะก็คงเจอส่วนใหญ่จะเจออ้อมกอดมากกว่าถ้าไปภาคอีสานนะคะเราคงไม่ได้เจอกำปั้นเท่าไหร่